กระเทียมกับไข่นะคะ ให้มันเป็นเส้นกระเทียมกรอบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ดอง ใส่หน่อไม้ดองนะคะที่เราสับเอาไว้หรือที่เราซอยไว้นะคะ เป็นเส้นเล็กๆเล็กๆ ผัดให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ไข่ก็จะเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ แต่เราก็จะตอกไข่ ใส่ไปอีกฟองหนึ่งนะคะ จะใส่ไปอีกฟองหนึ่ง ทีนี้เราจะผัดให้มันเข้ากับ คือใบแรกเนี่ยเราจะผัดให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ ใบที่สองเราจะให้มันคลุกนะคะ ไข่ให้เขาเข้าเนื้อหรือว่าให้เขายึดเกาะกับหน่อไม้ นะคะ เห็นไหมคะ นั้นเคลือบหน่อไม้อยู่นะคะ เราก็ผัดให้สุกแล้วเดี๋ยวเราปรุงรสเพราะหน่อไม้ดองบางทีมันมีรสชาติของมันนะคะ แต่นี่คือดองยังไม่ทัน เป็นส้มมากนะคะ เพิ่งดองใหม่ๆจะมีรสชาติ ไม่เปรี้ยวมากนะคะ เราก็ต้องผัดให้มัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เราก็จะผัดเขา ช่วงระหว่างผัดเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสปรุงรสเข้าไป นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ ที่นี่จะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ จะใส่น้ำตาลเข้าไปแทน เพื่อเคลือบให้ความ อร่อยน้ำตาลและชูรสขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะผัดเขา นะคะ ผัดเข้าไปสักพักหนึ่งนะคะจนหน่อไม้สุกดี นะคะแล้วก็ชิมรส แล้วแต่นะคะใครที่ชอบเค็มนำใครที่ชอบหวานนำก็ปรุงรสเพิ่มไปได้นะคะ เราจะผัดจนกว่ามันสลดนะคะ ค่ะ เราผัดจนเข้าเครื่องอยู่แล้วนะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราจะใส่ผักชีลงไป ค่ะ ดูสวยงามเนี่ย ไว้โรยหน้ากัน <laughs> นะคะให้มันมีหอมหอมกลิ่นหอม โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้เห็นไหมคะผัดไข่หน่อไม้น่าทานไหม